បាទសូមប្រឆាសំខាន់ប្រាប់បងប្អូនបានគូត្រូវធនាគារក្នុងស្រុកបាទធនាគារខោប្រចាំស្រុកយើងបាទនេះក៏សូមប្រឆាសំខាន់
เอาละครับเมื่อเช้าวันนี้ก็ นี่ครับให้อาหารนะครับ นี่ครับกลับมานี่ก็ให้อาหารเสร็จก็นี่ครับลูกเป็ดฟักมานี่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับเพิ่งให้อาหารตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นลูกเป็ดน่ะกำลังออกไปตรงนั้นนะครับ อ๋อที่หายน่าจะเดินออกตรงนี้ได้นะ อ่ะมุดเข้ามาแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวไปจับไว้นะครับ อุ้ยอุ้ย เอา โอ้นี่ ตรงนี้มันเปิดนี่นะ นี่ตรงนี้มันเปิดได้นี่ โอ้วันนี้ต้องมาไล่จับลูกเป็ด ชุดนี้ต้องมาไล่จับลูกเป็ด โอ้ได้หลายตัวนั่นน่ะ ได้แล้วสามตัว อ่าจะไปไหนเดี๋ยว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  ตะข่ายมันขาดเยอะนะครับเป็นเพราะหมาหมาของน้านะครับ มันฉีกนะไอหมาตัวใหม่อ่ะ ไว้ตรงนี้แหละ สมพอเห็นแต่ไก่บ้านน้ามากินอาหารที่นี่ด้วยนะครับ นี่ ได้สามตัว นี่ครับแม่ไก่ก็ให้ไปทีละตัวสองตัวเดี๋ยวนี้เริ่มเยอะแล้ว อ้าวเกือบเหยียบแล้วไหมล่ะนี่นี่นี่ วิ่งเข้าขาแบบนี้ โอ้ย ฟักมาแค่นี้บ่ ได้แค่นี้เหรอ แหมถามไม่ตอบด้วย โอ้ยเหงื่อออกแต่เช้าเลย โอ้นี่ อารังตรงนี้ครับฟัก แม่เป็ดตัวเดิม นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เสียหมดแล้วมั้ง อืมไข่เย็นหมดแล้วนะครับแม่ไก่ไม่ฟักไม่เป็นไม่ฟักแล้ว อ่ะได้แค่นี้ครับ เรายังไม่ว่างครับ บ้านก็ยังไม่ได้เก็บของเลย ช่วงนี้ก็เลี้ยงไก่เพลินๆไปก่อนครับ เอาไว้ในสุ่มก่อนนะครับสักสองสามวัน เอาเดี๋ยวเอาสุ่มเนี่ยขังไว้ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เอา เอาไว้ ไว้ตรงนี้เนาะร่มๆ อ่า แม่เป็ดสงสัยไข่ เพราะว่าเราเอาลูกเข้ามาแล้วสงสัยจะเข้าไปกกอีกอ่ะ เอาช่วงนี้ต้องปล่อยก่อนนะครับเพราะว่า เนี่ย ยังไม่ได้พักเลยนะครับ ยังเหนื่อยอยู่เลย อ่าลูกเป็ดเดี๋ยวเอาไว้ในสุ่มก่อนนะครับได้กี่ตัวเนาะ ได้เจ็ดตัวนะครับ วันนี้ยังไม่ต้องให้อาหารนะครับ ใส่แต่น้ำไว้นะครับใส่แต่น้ำแบบนี้ครับใส่ไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาอาหารมาให้นะครับ พอเขาสักสองสามวันก็ถ้าเขาไม่ออกไปก่อนนะรอประมาณสองสามวันก็ ให้เขาแข็งแรงแล้วก็เปิดให้ไปอยู่กับแม่นะครับแต่แม่เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าลูกเป็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เช้านี้รีบมากนะ ก็เลยต้องให้แค่ ข้าวเปลือกกับปลายข้าวนะครับให้กินก่อนนะครับ ช่วงตอนเย็นจะตัดหญ้าให้กินนะครับเพราะว่าหญ้าช่วงนี้จะเริ่มหมดนะครับแล้วไปสับตอใหม่ก็ พวกแม่ไก่ พวกแม่ไก่ก็พากันไปแอบกินนะครับหญ้าก็งอกไม่ทันนะครับตอนแรกนึกว่าพอแต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่พอแล้วไก่เริ่มโตแล้วหญ้าเริ่มไม่พอแล้ว นะครับ อ่ะวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้เก็บของในบ้านเลย ว่าจะเอาแม่เป็ดกับลูกเป็ดออกมาในนี้จะดีไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวตอนสายมาดูเป็ดนิดนึงนะครับ นี่ครับ ขังไม่อยู่หรอกนะครับลูกเป็ดนะครับ ขังแม่ก็ไม่อยู่ ได้ไม่กี่ชั่วโมงเองก็ออกมาแล้วเนี่ย ตัวที่อยู่ก็ ให้อยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าให้ไปกับแม่ครับ ให้ไปกับแม่แม่ก็พาเดิน ถ้าให้ไปกับแม่แม่ก็พาเดินไปแล้วก็หายนะครับ หลายรอบแล้ว อ่ะก็มาดูเขาบ่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่า ลูกเป็ดเราหาย นอกจากเนื่องจากเราเนี่ยสะเพร่าไม่ใช่สะเพร่าหรอกเพราะงานมันเยอะนะครับ นี่อีกแล้วเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยไข่เสียหมดแล้ว อ๋อเราก็ เรามันเอียงๆไงไม่รู้เป็นไร โอ้ไม้หัก อ๋อมันหลุดมันหลุดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยทำครับไปทำงานข้างในก่อนนะครับ ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดบ้านๆก็แบบนี้ครับ เป็ดก็ให้อยู่ในนี้เอา โอ้พวกนี้เห็นเดินมาไม่ได้ครับวิ่งตาม ไอเราอ่ะเพิ่งได้กินข้าวไก่กินตั้งแต่เช้าสองรอบ เป็ดนะครับไปไว้ในรังอนุบาลนะครับนี่ครับตัวที่ออกมาชุดก่อนก็หายไอ้สามตัว อ่าสามตัว ชุดที่สองก็หายนะครับนี่ชุดแรกมาสองตัวนี่หายไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อคืนเนี่ยครับหมามันเข้ามานะครับเพราะว่า อ๋อก็ เล้ามันเริ่มเก่าแล้วด้วยนะครับตะข่ายก็หมามันฉีกขาดหมดนะครับ ตะข่ายเราก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาลูกเป็ดไปอนุบาลในรังแล้วกันนะครับแล้วก็ แม่ไก่ก็ฟักไข่ข้างหนึ่ง กกไข่ข้างหนึ่งแล้วเราก็เอาลูกเป็ดไปไว้ข้างหนึ่งเนาะ นี่ อุ้ย ออกไปอีกแล้ว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ครบนี่ครับ รุ่นนี้ครับหายไปรุ่นนี้ครับหายตัวหนึ่งนะครับ คราวก่อนฟักมาใหม่ๆก็หายแล้วสามตัว คราวนี้หายไปอีกครับ ไม่ได้แล้วนะครับต้องเอาไปเก็บ ใน เอาไปอนุบาลก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อ ข้างหนึ่งให้แม่ไก่กกไข่ อ่าข้างหนึ่งเอาลูกเป็ดมาอนุบาลแล้วกันนะครับ ถ้า เอาไว้ก็เดี๋ยวหมามาแอบกินนะครับเพราะว่า ทั้งหมาทั้งแมวแล้วก็กาแล้วก็อะไรอีกอะ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ ช่วงนี้ บ้านข้างๆเขาก็เลี้ยงหมาหมาเลี้ยงเขาไม่รู้เขาเลี้ยงไงให้หมามากิน ชอบกินไก่นะครับ เขาเลี้ยงหมาแล้ว หมาก็มาฉีกกรงไก่โอ้ขาดเยอะแยะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ค่อยให้อาหารนะครับเพราะว่านี่ใกล้ถึงเวลาอาหารแล้วครับก็ ส่วนน้ำก็น้ำธรรมดาไปก่อนนะครับก็จะสลับกับไวตาเรสนะครับแค่สองอย่างแค่นี้นะครับปีนี้ ไม่มีอ่ายังไม่ได้ซื้อไคโตซานนะครับ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.